สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ ให้พี่ๆเพื่อนๆมารับชมนะเจ้าค่ะอย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้ว คือตอนนี้ ก็อยู่ที่สวน แฮกกุมังค่ะ Kannika จะมาแต้มยาที่มันเหลืออยู่ประมาณเสร็จ อีก2 วัน 3 วันก็เสร็จละค่ะ เพราะว่ามาไม่เคยได้ทำเต็มวันส่วนมากแล้วอ่ะมันหนาวฝนตกมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ จะให้ดูการเจริญเติบโตของ ช่อและกิ่งแอปเปิลนะเจ้าค่ะ เนี่ย ตอนนั้นที่เห็นมันตูมๆมาคล้ายๆสีจะออกสีน้ำตาลเนี่ย สีเหมือนเปลือกไม้นี่แหละ เขาเรียกว่าซูโบมิ เนี่ยเดี๋ยวพออีกอาทิตย์กว่าๆก็จะตูมแบบเหมือนดอกมะลิอะตูมแบบนั้นละค่ะแล้วก็จะ ผลิดอกผลิเกสรออกมาก็จะเป็นออกสีชมพูสีขาวสีเขียวปนสวยมากค่ะตอนเขาผลิดอกออกมา แล้วข้างๆตามกิ่งก้านเนี่ย เป็นใบนะเนี่ยที่เห็นกิ่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกิ่งแบบว่า กิ่งไม้ที่ตายแล้วไม่ใช่เป็นใบเต็มพึบไปหมด ใบก็ คือเขาก็จะมาหล่อเลี้ยง ลูกแอปเปิลใช่ไหมมีวิตามินใบเขาก็จะไม่เด็ดใบทิ้งออกเยอะถ้าไม่ถึงฤดูกาลเด็ดใบนะ จะให้มาดูขั้นตอนการเริ่มเติบโตตอนนี้นะเดี๋ยว มันอยู่ที่ว่าถ้าอากาศเย็นเขาก็จะไม่โผล่ออกมาหรอก ถ้าแดดดีอ่ะเขาก็จะเริ่ม พากันวิ่งแตก ดอกผลิดอกออกมา นี่แหละคือเริ่มขั้นตอนแรกแล้ว และข้างๆอ่ะก็จะเป็นใบหมดละที่เห็นกิ่งอ่ะทั้งใบทั้งลูกแอปเปิลอ่ะมันออกมาพร้อมกันเลย เห็นไหมคะ ที่โยกเยกนี่คือ มันมีลม อากาศเย็นมาก พี่ๆสังเกตเห็นไหมที่เป็นสีแดงตรงหัวมันน่ะนั่นแหละเขาจะเริ่มผลิ บานออกมา ดูแบบนี้ก็ธรรมดาไม่มีอะไรไม่มีใบไม่มีดอก มีกิ่งอะไรเป็น เหมือนกิ่งไม้ธรรมดาแต่ไม่ใช่นะเดี๋ยวเวลาออกมาพืบอ่ะ พี่ๆอ่ะจะตกใจโอ้เป็นไปได้ยังไงเรามานึกเนาะ อันนี้ก็มี2ลูกเนี่ยเห็นกิ่งน้อยๆยังมันมีของปีที่แล้วเกิดมาด้วยอันนี้ของปีที่แล้วอันนี้ของปีนี้อันนี้มันสั้นอ่ะมันก็ไม่อร่อยหรอกแต่ว่า แต่ว่าเราก็ต้อง จริงๆก็ต้องตัดทิ้งไปกิ่งหนึ่ง ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวก็เอามือบี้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 ออกไป ไม่ให้มันเป็นดอกติดกับช่อไง เดี๋ยวมันจะแตกลูกเยอะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยเป็น10กว่าลูกนะเนี่ยสองช่อที่เห็นเนี่ย เห็นปะสองช่อที่เห็นเนี่ย ตอนมันผลิออกมาเป็นดอกเกสรน่ะสนุกทำงานน่ะ Kannika ก็มาถ่ายให้ดู สังเกตให้ดีนะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งอีก2อาทิตย์อะพี่ๆจะตกใจสวนไม่ได้เป็นโล้นแบบนี้นะ โหลมได้ยินเสียงลมไหม มือหนูก็เย็นๆจริงๆทำงานนะต้องใส่ถุงมือด้วย เห็นไหมสังเกตดูให้ดีนะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาโตแล้วไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แต่พอเวลาเขามีลูกแล้วเขาก็จะห้อยมาพอเป็นเกสรเสร็จแล้วเขาก็จะโตมาเป็นลูกเหมือนลูกไอ้เนี่ยเม็ดมะยมอ่ะเห็นไหมแบบนั้นแหละแล้วพอโตอีกหน่อยคล้ายๆลูกเม็ดพุทราแบบนั้นอ่ะใหญ่แบบลูกเม็ดพุทราเท่าหัวนิ้วโป้งอ่ะ ทีเนี้ยแหละเดือน สิงหาก็วิ่งไล่ คัดลูกเอาโอ้โหเป็นต้นหนึ่งเป็นพันๆลูกอ่ะคิดเอาแล้วกันเถอะ แล้ว Kannika ลิงเก็บมะพร้าวแบบนั้นอ่ะแต่ตอนนี้เรามีอายุแก่แล้วเนาะ ปีนี้เราไม่เซฟร่างกายไว้อ่ะอีก2 ปีเราจะทำยังไงเนาะอยากกลับไปอยู่กับหลานเหลือเกิน ดันมันมีภาระตรงนี้อีกคน เหมือนจะสบายแต่มันไม่ใช่สบายนะต้องมีภาระ มาเจอคุณประธานนี่ท่านประธานเอ้ย เห็นไหมยังมีหิมะอยู่เลย ก็ตรงเนี้ยแหละภูเขาล้อมรอบที่สวนนี่แหละ เมื่อคืนน่ะฝนตกแล้วก็หิมะก็ปล่อยลงมาเนี่ยในเหลือบเขาตรงนู้นน่ะที่บนอีกสวนหนึ่งสวนยาม่าสวนบนภูเขาอ่ะ พื้นก็สีขาวหมดน่ะ พอช่วงนี้มันคงจะละลายไปมั่งแล้วล่ะมันเป็นแบบปลายฤดูหนาวหิมะมัน ตกปล่อยๆไม่ได้ตกเยอะหรอก มิโซเลอ่ะตกหิมะตกผสมฝนคืออากาศมันเย็นมากไง แล้วมันก็เลยรวมตัวตกมา เป็นฝนปนหิมะหน่อยๆแต่ Kannika หนาว แค่นี้นะคะคลิปนี้ อย่าเพิ่งรำคาญ Kannika นะ Kannika ทำงานให้ท่านประธานก่อนเดี๋ยวเขาสั่งพักงาน Kannika ไม่มี เบียร์ดื่ม ชูไฮ สวัสดีเจ้าค่ะ